วอนใครมีงานจะเล็กจะน้อยป้าแมวดาวพระศุกร์รับหมดค่ะ เรียกได้ว่ามีแรงเท่าไหร่ก็สู้เพื่อหาเงินมาดาวน์ห้องที่อาศัยอยู่ปัจจุบัน คือก่อนหน้านี้เจ้าของเก่าจะขายให้ บวกกับอยู่ที่นี่มานานจึงไม่อยากย้ายไปไหน ก็เลยตั้งใจจะซื้อต่อ แต่ว่าเงินยังไม่พอดาวน์ล่าสุดป้าแมวเผยว่าตอนนี้ก็ยังพอมีงานแสดงอยู่บ้าง แล้วก็มีสอนเรื่องการแสดงบ้าง แต่เงินก็ยังไม่พอที่จะดาวน์บ้าน 100,000 บาท จะกู้ก็คงยากเพราะอายุเยอะแล้ว ก็เลยอยากวอนของานทำค่ะ
ละ500อะไรช่วยเหลือกันไป ค่ะเรื่องบ้านยังเรียบร้อยเลยค่ะจนป้าแมวก็ ตัดสินใจว่า ก็จะรอดูต่อไปก่อนค่ะเนี่ยค่ะบ้านณตอนนี้ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ที่ป้าแมวอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมคะอืม
ค่ะณตอนนี้ค่ะณตอนนี้เพราะว่าคือไม่อยากย้ายไปไหนแล้วค่ะเพราะว่าเราอยู่ที่มา10
อือฮึ ค่ะ
ปีเนาะเนี่ยรอระยะอีกสัก ให้โควิดเนี่ยซาลงสักนิดหนึ่งค่ะซาสักนิดค่ะ
ค่ะ อือฮึอย่างนี้ก็คือตอนนี้ก็คือพร้อมรับงานเพื่อจะแบบนำเงินในส่วนที่ได้จากค่าจ้างตรงนี้ก็คือ
ตอนนี้ ใช่ตอนนี้
มา
นี่คือตอนนี้ป้าแมวอ่ะมีเล่นแม่นาคอยู่นะคะตอนนี้เล่นแม่นาคอยู่แล้วก็
ค่ะ
ก็เล่นเพียง5 ตอนเองก็จะหมดตัวแล้วค่ะจะหมดละจะหมดคิวแล้วนะคะ
อือฮึ ถอดใจบ้างไหมคะพอเจอสถานการณ์โควิดรายได้มันก็ขาดหาย
พอจะดีปั๊บแล้วป้าแมวก็เปิดสอนด้วยนะคะพอจะดีพอจะได้เงินพอจะอ้าว
ค่ะ
ก็ต้องหยุดการสอนการอะไรอีก
อือฮึ อือฮึ
ค่ะป้าแมวก็มีทำละครให้ด้วยค่ะทำเป็นซีรีส์แบบว่า
ว้าว ค่ะ
เป็นสุภาษิตสอนน้องอะไรอย่างเงี้ยเราเรียน3 อาทิตย์แล้วก็หนึ่งอาทิตย์เราก็จะทำละครให้น้องออกยูทูบ
อา อันนี้สอนแบบเด็กๆหรือว่าเป็นวัยรุ่นคะป้าแมว
วัยรุ่นก็มีเด็กก็มีค่ะช่วงนี้ป้าแมวว่าตอนช่วงนี้ป้าแมวยังโอเคนะไม่
อืม ค่ะ
ยังพอมีอยู่ที่เพื่อนๆช่วยเหลือมานะคะป้าแมวพูดจริงๆนะคะ คุณโควิดนะคุณไปเถอะเนาะ
<chuckles>
ไปให้ไกลเลยเราจะได้ทำงานทำการบ้างเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะป้าแมววันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ